สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ เซลล์กอล์ฟวันนี้แหวกแนวเปลี่ยนบ้างครับผมจากรถ เอส ยู วี คันใหญ่แล้ว เรามาชมครับกับรถกระบะไว้วิ่งทำงานนะครับผม คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Toyota ครับเป็น TOYOTA REVO นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เจ นะครับผม อ่ะเรามาชมด้านหน้าของรถคันนี้กันครับผมคันนี้นะครับโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟเดิมโรงงานนะครับผมใส่กิ้งไม่มีแตกไม่มีร้าวอย่างแน่นอนนะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้าพลาสติกนะครับ ตัดด้วยโลโก้ Toyota นะครับผมสวยๆเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของคันนี้กันนะครับผม คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ใส่แม็กมาให้นะครับผมเป็นแม็ก ซี อี นะครับสองก้านคู่สีเงิน ตัดเข้ากับตัวรถสีขาวสวยงามมากนะครับผม สีนี้เป็นสีเดิมนะครับผมสวยงามพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถคันนี้กันว่าเป็นยังไง ก่อนที่เรานะครับจะไปชมภายในเรามาดูพวกจุดน็อตจุดยางของรถคันนี้กันก่อน ยางนะครับ ยางเดิมน็อตน็อตเดิมไม่มีไขอย่างแน่นอน ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับผม คันนี้นะครับยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมเรียงสวยงาม ไม่มีจิ้มใหม่อย่างแน่นอน ภายในรถคันนี้นะครับผมเป็นภายในสีดำนะครับผม ซึ่งตัดเข้ากับตัวรถสีขาวทำให้รถนะครับคันนี้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องเล่นเดมครับวิทยุของโรงงาน Toyota นะครับผม คันนี้สามารถใช้ทั้ง เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม Bluetooth ได้นะครับผม คันนี้ในส่วนของแอร์นะครับผม มาเป็นแอร์ของ manual นะครับผม มาพร้อมกับระบบเกียร์นะครับผม เป็นระบบเกียร์ manual นะครับผม สวยๆเลยครับ นะครับเดี๋ยวมาดูภายหลังกันนะข้างหลังเป็นยังไง อ่ะ ในส่วนของหลังรถคันนี้นะครับผม รถตู้เป็นตู้ใหม่ครับ สวยๆเลย มาพร้อมกับไฟที่มากับตู้ด้วย บอกสัญลักษณ์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรมีครบหมดนะครับผม แล้วก็ยังมีไฟเบรกนะครับผม คันนี้เป็นไฟเบรกดวงที่สามพร้อมกับโคมไฟเดิมนะครับผมของรถ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันว่าจะกว้างขนาดไหนครับ รถคันนี้ อ่ะ มา ภายในนะครับผม คันนี้กว้างขวางมากนะครับผม พร้อมสำหรับงาน ขนงานขนของวิ่งเคอรี่ วิ่งแฟลชวิ่งไปรษณีย์ได้เลยนะครับผม ดูนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมของ Toyota ไม่เคยเปลี่ยนอย่างแน่นอนครับผม และอีกอย่างเจ้าของเดิมนะครับผมไม่เคยเอารถไปขนของหนักอย่างแน่นอน เพราะว่าแม็กไลเนอร์เดิมสวยไม่มีช้ำนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารถคันนี้เตรียมความพร้อมวิ่งขนาดไหน เรามาดูล้อหลังกันเลยนะครับผม ล้อหลังนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับ ใส่มาเป็นล้อโตนะครับผมพร้อมยางใหญ่เสริมแหนบอีกนะครับผมคันนี้สามารถวิ่งของได้อย่างสบาย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะครับผมเพียงแค่คุณซื้อไปเติมน้ำมัน สามารถเอาไปใช้วิ่งงานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนขับคันนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของคนขับนะผม อ่ะผมจะบอกก่อนเลยนะครับผมคันนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำสวยมาก ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิม นะครับผมเป็นพวงมาลัยเดิมของโตโยต้า และอีกอย่างนะครับผมคันนี้ครับจะเป็นระบบแมนนวลหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นประตู กระจกนะครับผม กระจกมองข้างก็ปรับแมนนวล อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไง อ่ะเรามาชมนะครับภายในเครื่องคันนี้กัน เรามาดูฝากระโปรงบนก่อนเลยนะครับผม มีนะครับน็อตเดิมจุกยางเดิมครบหมดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์เดิมของโรงงานอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะเรามาดูคานหน้าในส่วนของคานพลาสติกคุมพลาสติกเดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับอย่างแน่นอนคานนะครับเป็นคานเดิมไม่มีบุบนะครับผมไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนทางทางเราครับรับประกัน ไม่ว่าคุณ ตรวจพบในกรณีของการชนหนัก หรือว่าไฟไหม้จมน้ำครับทางเรายินดีคืนเงินนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของเพจรถครับเพจรถโตโยต้ามกอยู่ครบนะครับผมเครื่องนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เดิมโรงงานแรงๆเลยนะครับผมไม่มีการเยิ้มของน้ำมันน้ำไม่ดันพร้อมวิ่งใช้งานอย่างแน่นอน อ่ะเดี๋ยวมาชมราคากันนะครับผมคันนี้นะครับผม เปิดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมใครสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ผม เซลล์กอล์ฟนะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สาม แปด ห้า สาม ใครอยากเห็นผมนะครับรีวิวรถคันอื่นอีก สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ไว้ได้นะครับผมไปครับเดี๋ยวเจอกันกับรถคันอื่นในคลิปหน้าขอบคุณครับ